คำทำนายดวงชะตาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ วันนี้เป็นวันที่ความอดทน ความบักบั่น และความพยายามที่ท่านสั่งสมมาอย่างยาวนาน จะปรากฏเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง ดาวเสาร์เจ็ด ซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิดของท่าน คือสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบ ความอดทน และโครงสร้างที่แข็งแกร่ง แม้ดาวเสาร์เจ็ดจะเป็นดาวบาปเคราะห์ที่มักนำมาซึ่งความเหนื่อยยาก แต่เมื่อโคจรมาพบกับพลังของวันมหาสิทธิโชค พลังงานด้านลบจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังบวก ความเหนื่อยยากจะกลายเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ อุปสรรคจะกลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า เป็นวันที่ท่านจะได้รับการยอมรับในความสามารถและความอุตสาหะ โครงการระยะยาวที่ท่านดูแลอยู่ จะมีความคืบหน้าที่สำคัญ และรากฐานที่ท่านสร้างไว้ จะเริ่มส่งผลเป็นความมั่งคั่งที่ยั่งยืน การงาน ในด้านการงาน วันนี้คือวันที่ผลลัพธ์ของการทำงานหนัก จะปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน ท่านจะได้รับคำชื่นชมจากผู้บังคับบัญชา ในความรับผิดชอบและความทุ่มเทที่ผ่านมา มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จในโครงการใหญ่ๆ ที่ต้องใช้เวลาและความละเอียดรอบคอบ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ การเกษตร การก่อสร้าง หรือโครงสร้างพื้นฐาน วันนี้เป็นวันที่ดีในการวางแผนระยะยาว การจัดระบบระเบียบการทำงาน หรือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนและเรื้อรัง ความสุขุมรอบคอบ และประสบการณ์ของท่านจะเป็นที่ต้องการขององค์กร แม้ว่าความสำเร็จอาจไม่ได้มาอย่างรวดเร็วเหมือนคนเกิดวันอื่น แต่จะเป็นความสำเร็จที่แข็งแกร่ง และยากที่มีใครมาทำลายได้ การเงิน ดวงการเงินของท่านในวันนี้มีความมั่นคงสูง และมีแนวโน้มที่จะได้รับผลตอบแทนจากสินทรัพย์หรือการลงทุนที่ท่านได้ทำไว้ในอดีต พลังของดาวเสาร์เจ็บ จะส่งเสริมความมั่งคั่งที่มาจากที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่ต้องอาศัยความอดทนรอคอย มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการขายที่ดิน หรือได้รับค่าเช่าที่ค้างชำระ เป็นวันที่ดีสำหรับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการวางแผนการออมเพื่อการเกษียณ อย่างไรก็ตาม ดาวเสาร์เจ็ดอาจทำให้เกิดความล่าช้าหรือมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมสิ่งของหรือที่อยู่อาศัยได้ จึงควรสำรองเงินสดไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินด้วย การรัก ในเรื่องความรัก วันนี้เป็นวันที่ความสัมพันธ์จะเน้นไปที่ความมั่นคงและความรับผิดชอบ มากกว่าความโรแมนติกหวือหวา คนโสด ท่านอาจไม่ได้พบเจอใครใหม่อย่างกระทันหัน แต่มีโอกาสที่ความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าหรือคนที่รู้จักกันมานาน จะพัฒนาไปในทิศทางที่จริงจังมากขึ้น ท่านจะดึงดูดผู้ที่มองหาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และพร้อมที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน ไม่ใช่ความรักแบบฉาบฉวย คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของหน้าที่และความรับผิดชอบที่มีต่อกัน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยถึงปัญหา และร่วมกันแก้ไขเพื่อสร้างครอบครัวที่แข็งแกร่ง การแสดงออกถึงความรักของท่านอาจไม่ใช่คำพูดหวานๆ แต่เป็นการกระทำที่แสดงถึงความห่วงใย และความพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างในยามลำบาก ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง สุขภาพ สุขภาพโดยรวมของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เนื่องจากดาวเสาร์เจ็ดเป็นดาวที่ส่งผลต่อกระดูก ข้อต่อ และความเหนื่อยล้าสะสม ในวันที่ต้องรับผิดชอบงานหนัก ท่านอาจมีอาการปวดหลัง ปวดเข่า หรือปวดเมื่อยตามร่างกายได้ง่าย ควรหลีกเลี่ยงการยกของหนักและการอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานาน การยืดเส้นยืดสายระหว่างวัน และการพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง นอกจากนี้ ความเครียดสะสมจากภาระหน้าที่อาจส่งผลให้จิตใจหม่นหมองได้ ควรหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น การปลูกต้นไม้ หรือการทำงานฝีมือ สิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำเพิ่มเติม สิ่งที่ควรทำ สะสางงานเก่าที่ค้างค้างให้เสร็จสิ้น วางแผนโครงการระยะยาว ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือสินทรัพย์ที่มั่นคง จัดระเบียบบ้านหรือที่ทำงาน ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวหรือผู้ใหญ่ที่เคารพ สิ่งที่ไม่ควรทำ หลีกเลี่ยงการเริ่มต้นโครงการที่ต้องการผลลัพธ์รวดเร็ว ไม่ควรแบกรับภาระทุกอย่างไว้คนเดียว งดการมองโลกในแง่ร้ายหรือวิตกกังวลเกินเหตุ อย่าละเลยสัญญาณเตือนของร่างกายเรื่องความเหนื่อยล้า จุดเด่น จุดด้อน และสิ่งที่ควรปรับปรุง จุดเด่น ความอดทนเป็นเลิศ มีความรับผิดชอบสูง ความสามารถในการวางแผนระยะยาวและสร้างความมั่นคง จุดด้อน ความเครียดและความวิตกกังวล แนวโน้มที่จะมองโลกในแง่ร้าย อาจยึดติดกับวิธีเดิมๆจนขาดความยืดหยุ่น สิ่งที่ควรปรับปรุง ฝึกการปล่อยวาง และมอบหมายให้งานให้ผู้อื่น หาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด เปิดใจรับฟังแนวคิดหรือวิธีการใหม่ๆ เพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญของท่านในวันนี้ คือความเครียดและความวิตกกังวล ภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งและความคาดหวังในความสมบูรณ์แบบ อาจทำให้ท่านแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว และเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ การมองโลกในแง่ร้าย หรือการคิดถึงแต่ปัญหา อาจบั่นทอนกำลังใจ และทำให้ท่านมองไม่เห็นโอกาสดีๆ ที่เข้ามาในวันนี้ ต้องระวังความคิดที่ยึดติดกับอดีต หรือความกลัวในความล้มเหลว ซึ่งจะกลายเป็นกำแพงขัดขวางความสำเร็จของท่านเอง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ กุญแจสำคัญสำหรับท่านคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเชื่อมั่นในกระบวนการ ด้านการงาน ขอให้ท่านเชื่อมั่นว่าความพยายามที่ท่านทำมานั้นดีพอแล้ว และเรียนรู้ที่จะมอบหมายงาน หรือขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้าง การทำงานเป็นทีมจะช่วยแบ่งเบาภาระ และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ด้านการเงิน อย่ากังวลกับรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ จนเกินไป แต่ให้มุ่งเน้นไปที่การสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ด้านความรัก ลองหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่สนุกสนานร่วมกับคนรัก เพื่อลดความตึงเครียดและเติมพลังบวกให้กับความสัมพันธ์ การฝึกสมาธิและมองโลกในแง่บวกมากขึ้น จะช่วยให้ท่านเห็นคุณค่าของความสำเร็จ ที่ท่านสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรง และมีความสุขกับมันได้อย่างแท้จริง